สวัสดีครับผมกับยูดีเกม The battle cats ครับอยู่กับด่านที่มีชื่อว่าปีใหม่สุดอลังการครับอ่ะด่านนี้มีทั้งหมดสิบด่านนะครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับผม ด่านที่หนึ่งครับปีมะเร็งเลเวลหนึ่งครับผมมะเร็งคืออะไรวะ ปีมะเส็งเลเวลหนึ่งครับ ไปไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับมา ดูซิว่าจะยากไหมอะไรล่ะนั่นนะเฮ้ยทำไมมันเป็น งูเหรอไปชนหน่อยสิ โอเค แล้วก็โดนหยุดเวลารัวๆครับว่ายน้ำไป ไปรีบไปจบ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 โอเคครับผมอย่าบอกนะว่าเป็นด่านที่แบบ เหมือนเดิมอะใช่ปะ มันจะเป็นตัวเดิมๆซ้ำๆออกมาใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับได้มาเป็นตัวแมวหนึ่งตัวครับผมไปต่อครับ อ่ะโอเคครับมาอยู่กันที่ ชั้นที่สองครับผมน่าจะเป็นตัวเดิมซ้ำๆปะโอ้ แย่ละโอเคไปชนไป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 รีบไปจบเลย แล้วรู้สึกว่าด่านสุดท้ายไอ้เจ้าหมาตัวเล็กๆที่มันใส่หัวงูบ้านี่มันจะโหดสุดๆไปเลยครับ อ่ะจบเลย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 ตีไปตีไปเรียบร้อยครับผม อ่ะได้มาเป็นเรดาร์สมบัติหนึ่งครับไปต่อครับ มาอยู่ที่ด่านที่สามครับรู้สึกว่าศัตรูจะมีแค่สองตัวเนาะจะมีเป็นเจ้าพระอาทิตย์บ้านั่นแล้วก็เจ้างูตัวเล็กเนี่ยไปชนเลย โอเคประมาณนี้ครับ ไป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 รีบไปเคลียร์เลยจริงๆเอาส่งของวิ่งไปจบก็ได้นะครับเนี่ย ไปครับเจ้าสลามครับผม ชนไปดีมากส่งของมันตีโดนบ้านอะส่งของมันตี damage หมู่อะ <laughs> โอเคครับจริงๆปล่อยส่งของมาอย่างเดียวก็จบได้เหมือนกันนะเนี่ย ไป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 เคลียร์เลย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 อ่าเรียบร้อยครับได้มาเป็นอะไรครับรอบนี้ ได้มาเป็นงานแมวครับผม ไปต่อครับไปต่อไม่ได้ดิมันหมดแล้วมันเคลียร์ได้แค่สามครั้งเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมหาเวลานอกเคลียร์แล้วกันนะครับแล้วไปเจอกันที่ด่านสุดท้ายครับผมโอเคครับผมมาอยู่กันที่ด่านที่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป โอเคมาเจอกันที่เจ้าพระอาทิตย์เหมือนเดิมเนาะก็เจ้างูรถไฟไปชนไม่ตายหรอกมันอืดมากเลยช่วงนี้ไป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 แคนแคนไปครับผม ไปไปขี่ให้หน่อยเร็วเจ้าไดโนเสาร์ขี่หน่อย ขี่หน่อยขี่หน่อยขี่เถอะขอร้องละโอ้โหไม่ขี่เลยน้องโอเคโอเค อ่ะขอขี่สักรอบขอขี่สักรอบเถอะ โอ้โหไม่ขี่เลยอ่ะเออ สุดยอดมากครับแมวผมเจ้ารถไฟไปครับผมมาชนนั่นเร็ว โอ้ยโดนหยุดเวลารัวๆเลยเนี่ยปืนใหญ่ไปก่อนนะครับอือหือไม่ขี่เลย เฮ้ยไปกี่ตัวแล้วนะไม่ขี่สักตัวเนี่ยเออโอเคครับสงสัยดวงผมมันไม่มีกับการขี่เนาะบ้าเอ้ยผมก็อัพมันเยอะอยู่นะขี่มันอะแต่มันไม่ติดเลยอะไอ้บ้านี่โอเคโอเคโอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง บามุดเลยแล้วกันนะครับโอเคขี่แล้วไม่รู้ว่าขี่โดนหรือเปล่านะ ยิ่งนานยิ่งเยอะครับไอ้เจ้าหมางูเนี่ย โอเคเรียบร้อยไปจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลย อ่ะน่าจะเคลียร์แล้วครับ แล้วก็รอบนี้น่าจะได้เป็นตัวแรกครับผมใช่ไหม โอเคครับได้มาครับหนึ่งตัวแรกครับแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับผม โอเค อ่ะมาแถมด่านนี้ด้วยแล้วกันนะครับศึกเต็มสูบฤดูหนาวครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป โอเคด่านที่หนึ่งครับระบำฤดูหนาวพื้นฐานครับ ระดับถึงตายครับผม มาครับ จะไปเคลียร์สักหน่อยดูซิว่าจะได้เป็นอะไรครับ อ่ะไม่น่ายากเท่าไหร่ครับด่านนี้ ก็ไม่น่ายากสักด่านครับถ้ามันไม่แพ้จริงๆอ่ะ โอเคไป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 เจ้าอยากลบไปครับรถไฟไปครับผมชนมาเร็วเออนั่นแหละไปชนเพิ่มครับ แล้วก็เจ้าสลามไปครับอืมมันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยมันตีแรงอ่ะ กัดหน่อยสลามแงมดีมากครับผมเหมือนไม่มีใครตายเลย <laughs> โอ้โห ดวงไม่ดีเลยครับเอ้ยมันอึดจังอะเอ้ย <laughs> อย่าละอย่าละสลามไปเพิ่มครับผมเหมือนไม่ได้ทำ damage ใส่มาเลยอะโอเคนั่นแหละดีมากครับ งั้นไปครับเจ้าเอ่อชื่อว่าอะไรนะตอนยอนครับผมดีมากโอเคน้องหินครับไปเคลียร์เจ้าเอเลี่ยนบ้านนั่นหน่อยเร็ว ไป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 เจ้าลอยคอครับผมลอยแพดิ โอเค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 น่าจะเคลียร์แบบง่ายๆครับตบไปดีมากน้องบามุดครับผมสวยแล้วบามุดตบตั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 บดีมากดีมากดีมากตบไปเพิ่มครับโอเคครับบามุดผมโดนทีเดียวแตกเลยเนาะบ้าเอ้ยมันก็แรงเกินไปครับผมรถไฟไปชนครับเออนั่นแหละ ตีไปดีมากครับผมปืนใหญ่ไปเพิ่มครับนั่นแหละดีมากครับ ปาดไปดีมากน้องตัวไปน้องหินสวยงามครับผมอ่ะเหลือแค่ไปจบบ้านมันเนาะมันก็ไม่น่ามีอะไรละครับ โอเคเหลือแค่เจ้าสล็อตครับเรียบร้อยโดนน้องหินทุบไป อ่ามันตีค่อนข้างเร็วเลยเนี่ยตีแล้วก็ตีซ้ำเรื่อยๆครับผม โอเคครับจบแล้วครับหนึ่งด่านแรกครับได้เป็นเจ็ดแสนครับผมไปต่อครับ อ่ะ มาต่อที่ด่านที่สองครับ โอเค รอบนี้เป็นเจ้าคริสต์มาสเนียนดำปะใช่หรือเปล่านะไม่รู้ครับเจ้าราชาปีศาจแล้วกันนะ ไปครับส่งของแล้วกันนะเน้นส่งของเลยแล้วกันมันตีอยู่เวลาปะ <laughs> โอเคอยู่เวลาจริงด้วยแล้วมาเรื่อยๆเลยนะและตัวมันตีค่อนข้างไวเลยปะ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 แต่ค่อนข้างบางเหมือนกันครับ โอเคโอเคโอเคแต่เยอะมากเลยครับผมเยอะสุดๆไปเลยจะไหวไหมเนี่ยโอ้โห มาไม่พักเลยครับ งับไปน้องโอ้โห งับไปได้โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยลางไม่ดีครับลางไม่ดีสุดๆไปเลยครับผม ต่อไปดีมาก เอ่อทุบไปโอเคส่งของอีกทีหนึ่งดีมากน้องงับไปสวยงามครับผมรถไฟไปเพิ่มครับ ชนหน่อยแปะโอเค ไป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 ส่งของต้องไปแล้วส่งของต้องเข้าแล้วครับไปครับเจ้าสลาไปครับผม เออนั่นแหละดีมาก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 อยากปล่อยบาฮามุจังเลยอ่ะแต่ไม่น่าดีมั้ง โอเค ผมไม่น่าเอาน้องหินมาเลย นึกว่ามันจะเป็นเอเลี่ยนต่อเนาะไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเจ้าสีแดง อ่ะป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 ะ ตอนย้อนครับผมไปช่วยทำ damage หน่อยถึงจะไม่ค่อยช่วยก็ตามนะโอเคอย่างน้อยก็ชนตัวสีขาวได้ชนตัวสีขาวคืออะไรปาดตัวสีขาวได้ครับผม ปะปะไปค่อยๆค่อยๆตีไปครับอือหือตอนย้อนวัด damage มาละปัง อ่าดีมากดีมากยังไม่มีใครตายเลยแฮะ โอเคปาดไปบามุดครับผมตบ บามุดโอ้ทีเดียวตายโอ้โห หวังพึ่งบามุดไม่ได้ละตบไปปืนใหญ่ไปก่อนครับดีมากเรียบร้อยตอนย้อนผมน่าจะตายเออฮะ น้องหินไว้แล้วกันนะ เผื่อจะยื้อได้สักหน่อยครับ ผมมีตัวค้ำแล้วแบบเล่นยากสุดๆไปเลยโอ้ยน้องหินผมไม่น่าไหวเนี่ยรถไฟไปชนโอเคบันบันมาละเหลือแค่เจ้าราชาปีศาจเนาะ ไปเป่าตังครับเป่าตังครับไม่น่ายากเท่าไหร่ครับปัญหาคือตัวต่อไปเนี่ยเราจะเป็นตัวอะไร แล้วตีรัวๆเลยนะไอ้ราชาปีศาจเนี่ยโอเคหมดครับผมไปจบบ้านเลยไปจบบ้านเลยไปจบบ้านเลยโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น หนึ่งล้านครับผมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปต่อครับ อ่ะมาต่อที่ด่านที่สามครับมา โอเคเลือดประมาณแปดแสนเนาะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับดองตังสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเป็นตัวอะไรครับผมอ๋อเป็นเทพสินะ ไปไปไปเจ้าเต่าไปครับอือหือเห็นแขนตบไม่โดนครับผมรถไฟไปชนก่อนเลยตายไหมไม่ตายด้วยโอ้โห อืดเอาการครับนั่นแหละตบไปแคนๆดีมากต่อไปน่าจะปล่อยอิซานากิแล้วกันนะครับน่าจะเป็นตัวที่เคลียร์ได้ไวสุดละ เสียบไปเลยน้อง จิ้มไปแหละดีมากโอเคประมาณนี้ครับผมนั่นมันตัวสีขาวหรือเปล่านะผมนึกว่าเป็นตัวเทพเนาะ ไปไปไปสลามไปกัดให้หน่อยเร็ว งำงำหน่อยเถอะโอเค carry ไปเลยแล้วกันนะครับไปครับเจ้าส่งของครับผม มีคาปิบาร่าด้วยมีคาปิบาร่าด้วยโอเค โอเคโอเคปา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 ไปได้อยู่ครับเสียไปซานากิดีมาก รถไฟครับผมมาชนหน่อยโอเคประมาณนี้ครับสลามไปเพิ่มครับผม เอาวิญญาณไหมครับผลักไปประมาณนี้ครับแล้วก็ตอนย้อนครับผม โอเคปาดเลยน้องปาดนั่นแหละดีมากโอเคปัญหาคือเจ้าคาปิบาร่าเนาะโอเคโอเคโอเคไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วปาดไปสวยครับผมเหลือแค่เจ้าราชาปีศาจเนาะโดนคำสาปไปก็เท่านั้นครับ ไม่สามารถสาปได้เนาะเอ้ยพูดอะไรอะไม่สามารถอยู่เวลาได้ครับผมเออโดนเผาไปโดนเผาไปโดนเผาไป ไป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 อือหือตีค่อนข้างแรงเลยครับผม จิ้มไปซานากิจิ้มไปจิ้มไปดีมากดีมากดีมากโอเคปืนใหญ่ครับเจ้าคาปิบาร่ามันเข้ามาแล้ว อย่าละเออโอเคประมาณนี้ครับผมจิ้มไปซานากิดีมากครับจบบ้านเลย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 ตอนหยอดน้ำพึ่งนะน้องตอนหยอดน้ำพึ่งแล้วน้องอย่าเพิ่งตายนะโอเคปาดอีกรอบหนึ่งน้องอีกรอบหนึ่งดีมากดีมากดีมากโอเคครับยังรอดอยู่ครับน่าจะจบแล้วครับบ้านมันเนี่ย เรียบร้อยครับผมได้มาเป็น สามตัวแมวครับไปต่อครับ โอเคครับผมมาต่อที่ด่านที่สี่ครับผม มาดูซิเอเลี่ยนติดดาว โอเคครับดีนะเอาน้องหินมา ไปทุบไว้หน่อยเลยน้อง ทุบเลยทุบเลยเออนั่นแหละโอเคครับต่อไปรอตอนยอนครับผม เอาเจ้าเต่าไปก่อนครับขวางให้หน่อยเร็วอ่าตอนยอนได้ยังสี่พันสามโอเคมาแล้ว ปาดปาดปาดเออนั่นแหละนั่นแหละทุบไปน้องหินสวยงามครับผมประมาณนี้ครับ ไปครับเจ้าดึงดึงครับผม จัดการทุบนั่นแหละดีมากโอเคไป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 ปาดไปสวยครับตอนยอนกัดไปสวยครับสลามปาดไปทุบไปน้องหินดีมากครับประมาณนี้ครับผมไปครับเจ้าเต่าไปครับผม จริงๆน่าจะปล่อยอิซานากินะเนี่ยโอ้โหมีซอมบี้ไอ้บ้าเอ้ยแล้วไม่ได้เอาตัวตบซอมบี้มาด้วยดีผมอ่ะโอเคครับอย่างน้อยก็มีอิซานากิเนาะเดี๋ยวรอมันพุ่งขึ้นมาก่อนครับอิซานากิไปก่อนเลยแล้วกันนะ ไปจัดการให้หน่อยเลยน้อง จัดการเลยจัดการเลยที่มันฉับฉับฉับอืมตายไหมโอเคอย่างน้อยมันก็ล่วงอยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับปาดไปครับโอเคครับ โอเค วิญญาณไปเลยแล้วกันนะรู้สึกว่าจะไม่โดนยังไงก็ไม่รู้ครับแย่แล้วข้างหน้าผมเนี่ยแย่ละแย่ละแย่ละ โอ้ยโอ้โหยโอ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอิซานกิผม ไม่นะบาเลียโดนบาเลียอย่างเดียวเลยโอ้ยแย่ละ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 โอ้โห ไม่มีตัวเจาะแล้วแบบ แย่อะเล่นยากอ่ะโอ้โหเรียบร้อยอิซานากิผมดีนะยังไม่ไปอ่ะ เสียบมาอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ลาก่อนครับอิซานากิลาก่อนครับลาก่อนครับผมลาก่อนครับผมรู้งี้เอาน้องน้ำแข็งมาก็ดีครับผม อ่ะน้องหินไปต่อครับ โอเคไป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 น้องหินไปทุบเลยจัดการเจ้าบาเลียมันหน่อย ทุบไม่โดนอีกโอ้โหสลามไปงับสักทีสิแงมโอเคเรียบร้อยโอ้ทุบไม่ถึงด้วยแย่จัดเยี่ยมมากแย่สุดๆโอ้ยทุบไปดีมากโอเคเรียบร้อยกระจายครับผม ปล่อยใครไปดีอะตอนยอนดีไหมตอนยอนไหมตอนยอนหรือแคลรี่ดีแคลรี่แล้วกันนะครับ เอาแคลรี่ดีกว่าครับผม แย่แล้วมันเข้ามาใกล้เกินไอ้ซอมบี้บ้านี่แย่มากแย่มากเจ้าเต่าไปครับผม ขวางไว้สวยทุบไปน้องหินดีมากครับรอแคลรี่เดินไปครับแล้วก็เกิดอย่างไวเลยไอ้บ้านี่ไอ้บ้านี่โอ้โหไอ้ไต้ฝุ่นตัวเล็กบ้านี่งับไปงับไปงับเลยน้องดีมากดีมากงับโดดไปเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับนั้นตอนย้อนไปครับผมไปจัดการเจ้าเอ่อตัวสล็อตปะสล็อตบ้านั้นหน่อยเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งเหล็กหนึ่งครับผมโดนแคลรี่เผาไป วิ่งไปสวยครับเผาไปเลยแคลรี่ดีมากครับผมได้เป็นได้เป็นสองล้านโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปต่อครับโอเคครับผมอยู่ที่ด่านที่ห้าครับด่านสุดท้ายครับ มารู้สึกว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเจ้า ตัวสีขาวเนาะไอ้เจ้าสล็อตบ้าเนี่ย แล้วมาเยอะซะด้วยดิไม่ได้เตรียมตัวสู้มาไอ้บ้าเอาอะไรไปดีอะแคนแคนแล้วกันนะครับแคนแคนไปฟาร์มตังหน่อยเร็วไปตบเจ้ากระต่ายบ้านั้นหน่อยเร็ว โอเคเดินไปเดินไปเดินไปแคนแคนง้างแล้วก็ปรับอ่าได้ตังมาครับผมต่อไปควรปล่อยใครดีอะจริงๆควรปล่อย carry แล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมากเยอะและซวยมากครับผมโอ้โห ผมว่าไม่ดีละโอ้ยโอ้ยไม่ดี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  อ่า carry ครับผมไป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 ตอนย้อนปาดปาดไม่ได้โอ้โหตอนย้อนผมระเบิดเลย เย่ละเย่ละเย่ละมันตีไกลซะด้วยดิ มันตีไกลซะด้วยดิ มันตีไกลซะด้วยดิเอาไงดีอะ carry เผาไป ดีมากดีมากปืนใหญ่ครับผมหยุดโอเค โอเค โอได้อยู่โอได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับเผาไป carry ดีมากดีมากโอเคครับ carry ยังเผาโดนอยู่ครับไม่มีปัญหาครับผมเอาดึงๆไปครับอีซานากิครับผมอย่าละ carry ผมอย่าละ carry อย่าละสลามไปครับผม โอเคโอเคได้อยู่ครับอย่างน้อย carry ก็เผาได้อยู่ครับผมอิซานากิจิ้มจับจับจับอ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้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  โอเคตอนย้อนเล่นไม่ได้ครับอย่างน้อย carry ก็ยังเล่นได้อยู่เนาะไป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 สลามไปเพิ่มครับผมอ่าเรียบร้อยครับราชาปีศาจไปละเป่าตังครับเป่าตังครับเป่าตังครับ ประมาณนี้ครับน้องหินไปครับผมแย่ละแย่สุดๆครับน้องหินผมน่าจะไม่ได้เล่นครับผมอย่างน้อย carry ก็ยังได้เล่นอยู่เนาะก็ยังดีอยู่ครับ เอออิซานากิ วิญญาณไปก่อนรอบหนึ่ง สวยงามครับผมตอนยอนครับจะได้ปาดไหมเนี่ยตอนยอนผมเนี่ยเรียบร้อยอิซานากิผมไปละอย่างน้อย carry ผมก็ยังยืนไหวอยู่ครับเนื่องจากไม่โดน damage ครับผม ปาดปาดไปอิซานากิอิซานากิอะไรนะตอนยอนครับนั่นแหละดีมากดีมากดีมากน้องหินผมน่าจะใกล้ไปแล้วครับ <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากตอนย้อนไม่ได้เล่นเลยอ่ะโอเคอย่างน้อยก็ได้ปาดอยู่ โอเคหมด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 จบบ้าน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 ดีนะไอ้เจ้า ม้าน้ำสีแดงมันตีไกลอ่ะมันตีเลยอ่ะ <laughs> ไม่งั้น carry ผมตาย โอเคขอไป carry ดีมากครับใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วครับน่าจะเคลียร์แล้วครับโอเค ได้เหรียญตามาแล้วเนาะ ได้เป็น ตัวแรกครับผมได้มาอีกหนึ่งครับแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ อ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ